อยู่บ้านใกล้ผมรวยหมดทุกคน
คันออกจากฐานหมุนลุยๆ ปานนี่เสี่ยคูณเอ้ย ปีหน้า ปีหน้าเอา 10 ล้านเด้อเสี่ยคูณเด้อ ด้วยความเคารพ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัว
ตัดสินมารอบั้งไฟสุดท้าย
อ้าว เดี๋ยวจะฝากเรื่องบอลตัวหางยก
เหลือ
จุดหมด ถือว่าปิดนะครับ ไม่ต้องเอาขึ้นอีกเด้อ บั้งไฟหมื่นนะ ถ้าจุดไป ท่านต้องรับผิดชอบเอง
ไอ้ที่เหลือไปจุดไสก่อนครับ ที่เหลือเพิ่นไปจุดไสก่อนเมื่อกี้
เพิ่นต้องไปบอกหลวงพ่อมหาธาตุแล้วเพิ่นเอาไปสนามใดก็ได้
ไปจุดบ้านอื่นก็ได้แม่นบ่
ลาแล้วครับ
คนส่งบั้งไฟบั้งสุดท้าย
ขออนุญาตนะครับ
ค่ายที่เหลือเนี่ย ขอให้มาพบนายกเทศมนตรีอยู่ฐานของอำนวยการจังหวัดเด้อ
อันนี้
ขออนุญาตปรึกษา
พบเลยนะครับท่านนะครับ ค่ายบั้งไฟที่เหลือนะครับ
เป็นแม่งาน
กราบเรียนเชิญพบท่านนายกเทศมนตรีนะครับ ท่านธินกร พันธโคตรนะครับ บนเวทีเลยเลยนะครับเด้อ
บั้งไฟที่เหลือครับ จุดไม่หมด
เหลือฐาน เอ้ย เหลือ
เพราะว่า
อยู่เต็นท์ก็ยังมีอยู่
เพราะว่ามันค่ำครับ ปีที่แล้วบั้งสุดท้ายจุดที่ 18 นาฬิกา 48 ครับ แต่ปีนี้บั้งไฟเยอะ บั้งไฟหมื่นก็ไม่หมดนะ บั้งไฟที่เหลือ บั้งไฟที่เหลือนี่เขาจะไปถวายหลวงพ่อใหม่นะครับ แล้วก็ไปถวายหลวงพ่อวัดกลางอุดมเวท อุดมเวท แล้วก็นำไปจุดที่หมู่บ้านอื่นด้วยครับ บั้งไฟที่เหลือนี้ ยังมีอยู่ที่เต็นท์ยังเอามาไม่หมดนี่ครับ ตกลงก็คือเอาไปถวายเจ้าพ่อวัดกลางอุดมเวทใหม่ แล้วก็เอาไปให้หมู่บ้านอื่น ก็เท่าที่รู้เมื่อสักครู่เหมือนหมู่บ้านนาแจครับ เฉพาะบั้งไฟล้านที่เห็นอยู่หนึ่ง เก้า ผมจะดูนะครับว่าเหลือกี่บั้งทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้บั้งไฟล้านแน่นอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 10 12 14 16 อยู่นี่ 20 ครับ ที่ยังไม่ยกมาก็มี บั้งไฟหมื่นเขาจะให้จุดแค่ที่มีอยู่ในฐาน อันนี้ก็คือบรรยากาศที่ฐานบั้งไฟมืดแล้วนะครับ อันนี้คือฐานบั้งไฟ ก็แสดงว่าปีนี้มีคนซื้อบั้งไฟถวายหลวงพ่อวัดกลางอุดมเวทหลายขึ้นครับ จากการจุด 5 ฐานไล่ไล่ไล่กันไม่หมด ปีที่แล้วหมดครับ หมดเวลานี้แหละ เขาดันจนถึงบั้งสุดท้ายที่ 6:48 โอ้ย อันนี้ก็เมาถึงปืนมาถึงนี่ อันนี้ที่เขาทำเนินนี่เพื่อเป็นกำบังบังเกอร์ ทำบังเกอร์ ช่างมันไฟอะครับ ปีนี้เหลือหลายค่ายของค่ายเทพนม ค่ายเทพนมก็เหลือครับ ปีที่แล้วค่ายเทพเวลาหมด ค่ายสุดท้ายที่เห็นอยู่ของค่ายเทพเวลา แล้วยังเหลืออีก 3 ค่ายรู้สึกจะไม่หมดเหมือนกัน ของค่ายเทพนมเหลือจักบั้งครับ เหลือห้านี่บ่ ของค่ายเทพนมเหลือห้าบั้งนะ เกือบหมดเพื่อนครับ เกือบหมด
จักโมงครับพี่ จักโมง
1 ทุ่มกว่า 1 ทุ่มที่เพิ่นให้หยุดเมื่อกี้ ก็ฐานที่ 5 นี่เทพพนมทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็ฐานที่ 1 เทพเวลาทั้งวันเลย บั้งไฟสองค่ายนี้จะเยอะ เยอะกว่าเพื่อนอยู่ แต่สามฐานนี้ก็สลับกันหลายฐาน หลายค่ายจุดนะ แต่เทพพนมยึดที่ฐานที่ 5 เทพเวลายึดที่ฐานที่ 1 ก็ยังไม่หมดไง ปีนี้บั้งไฟก็ถือว่าดี บั้งไฟจุดทั้งวันมีแตกอยู่ห้า ปีที่แล้วมีหกครับ แล้วบั้งไฟขึ้นดีหมด เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่นี้ดีมากครับ การจุดบั้งไฟไม่เหมือนสมัยเก่า ขึ้นไล่หลังกันไล่ไล่ไล่ ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดในโลกแล้วครับ ถ้าจะดูบั้งไฟไม่มี
เอาไปคุยของมันกูจะเอาไปจุด
ที่ไหนใหญ่กว่านี้
เอาไปนะ เอาไป
กูจะไปจุดกรุงเทพฯ
บั้งไฟหมื่นก็บ่หมดแม่นบ่ครับ ขนาดบั้งไฟหมื่นก็บ่หมดครับ <laughs> ไอ้ที่เหลือนี่จะเอาไปถวายหลวงพ่อใหม่ แล้วก็ไปขอจุดหมู่บ้านอื่นครับ และ ยังไม่มีโรงแรมเลยฮะ ช่างบั้งไฟที่เหลือ อันนี้ของค่ายใดครับนี่
อันนี้ยังไม่ได้จุดเลย
อันนี้ของค่ายใด เบิกฟ้า เบิกฟ้านครแจยังเหลือครับปีนี้
ฟ้าเหลือสามบั้ง
ยังเหลือ ยังเหลือ น่าจะเหลือแค่สามค่ายเนาะ เทพนมกับเทพเวลาก็เหลือ เทพเวลาเหลือเยอะกว่าเพื่อน ค่ายเทพเวลาที่อยู่ตรงนี้ 20 บั้งนะครับ แต่ว่ามียังเอาออกมาไม่หมดที่เต็นท์ที่พักบั้งไฟอีกเยอะ จากเมื่อกลางวันเต็ม ที่เห็นบั้งไฟอยู่ที่จุดพักบั้งไฟก็ยังเหลือเยอะอีกครับนะ ยังเหลืออีกเยอะฮะ จุดไม่หมดจริงๆ นี่เป็นจุดพักของค่ายเทพเวลาครับ จะได้ใช้มอไซค์แล้วผม <laughs> เพราะว่ารถเข้าไม่ได้ครับ
ไวครับ ไวๆ ครับ
น้อยครับ ไข่นกกระทาทอด ที่จริงร้านค้าเต็มหมดนะครับ กลางวัน นี่บางร้านยังเหลือครับ หมึกอีกแล้ว เมื่อกี้ก็กินปลาหมึก